สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกกันเรื่องที่แบบว่าฮิตมากช่วงนี้เนาะ work life balance หรือความสมดุลชีวิตกับการทำงานนี่แหละค่ะ
ครับผมเป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง
ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะ มีทั้งงานวิจัยอย่างของจุฬาที่ดูเรื่องความเครียด Gen Y อะค่ะ แล้วก็มีบทความดีๆ จากหลายเจ้าเลย
ๆ ครับ ทั้ง PEG Staffing Borderless AI Sakit พวกนี้ แล้วก็มีจากโรงพยาบาลอย่าง MedPark ด้วยนะ
ใช่ค่ะ แถมมีมุมมองจากในพันทิปด้วย ก็น่าสนใจดี
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าไอ้ work life balance เนี่ยจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ทำไมอยู่ๆมันบูมขึ้นมาขนาดนี้
แล้วมันดีกับใครบ้าง มีประโยชน์ยังไง แล้วถ้าอยากจะทำจริง ๆ เนี่ย มันยากไหม มีอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วเราจะจัดการมันยังไงดี
ครับ เริ่มที่นิยามก่อนเลยไหมครับ หลายคนอาจจะยังคิดว่าต้องแบบ 888 ชั่วโมง ทำงานพักผ่อนนอนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ มันไม่ใช่อย่างนั้น เป๊ะๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ อย่างข้อมูลจากซากิตหรือเมดพาร์กเนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องการแบ่งเวลาเท่า ๆกันเป๊ะๆนะ แต่มันคือสภาวะที่งานกับชีวิตส่วนตัวเราอะมันไม่ไปเบียดเบียนกันจนเกิดผลเสีย
อ๋อ คือไม่ส่งผลลบต่อกัน
ใช่ครับ มันอาจจะยืดหยุ่นได้ บางช่วงเราอาจจะทุ่มกับงานหนักหน่อย อีกช่วงอาจจะต้องให้เวลากับครอบครัวหรือเรื่องส่วนตัวมากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ คือหาจุดที่มันลงตัวไม่ให้ด้านใดด้านหนึ่งพังไปก่อนว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ซึ่งดูเหมือนว่าไอเดียนี้มันสำคัญขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ นะคะ มีข้อมูลจาก Randstad ที่ Marketeer Online เขาพูดถึงอันเนี้ยน่าสนใจมาก
อันไหนครับที่ว่า
ที่ว่า work-life balance กลายเป็นปัจจัยอันดับหนึ่งที่คนใช้เลือกงาน แซงเรื่องเงินเดือนไปแล้ว ครั้งแรกในรอบ 22 ปีเลยนะ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z เนี่ย
โอ้โห จริงเหรอครับ นี่ถือว่าเปลี่ยนเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนเลยว่าคนรุ่นใหม่หรือคนทำงานยุคนี้ให้ค่ากับอะไรเปลี่ยนไป
สอดคล้องกับข้อมูลจากอีกที่เหมือนกันนะ อย่าง Borderless AI เขาอ้าง Statista บอกว่าพนักงานทั้ง 72%เลยนะ ให้ความสำคัญกับ Work-Life Balance มาก ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่เทรนด์แล้วล่ะ แต่เป็นสิ่งที่องค์กรต้องปรับตัวต้องมองอย่างจริงจังแล้ว
แล้วถ้ามองในแง่ประโยชน์ล่ะคะ มันดีกับตัวพนักงานยังไงบ้าง แล้วกับองค์กรล่ะ
กับพนักงานนี่ชัดเลยครับ ช่วยลดเครียด ลด burnout ปัญหาสุขภาพต่างๆ ทั้งกายทั้งใจนะ อย่าง WHO กับ ILO เขาก็เตือนเรื่องทำงานหนักเกินไป
อ๋อ ที่ว่าเกิน 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เสี่ยงโรคหัวใจหลอดเลือดสมองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นเลย แล้วพอสมดุลดีขึ้น สมาธิก็ดี ประสิทธิภาพงานก็มา ความสุขในการทำงานก็เพิ่ม อันนี้ข้อมูลจากหลายที่ก็บอกตรงกัน
ฟังดูดีกับพนักงานมาก ๆ เลย แล้วฝั่งองค์กรล่ะคะ ได้อะไรบ้าง
องค์กรก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับ อย่างข้อมูลจากซาคิดเนี่ยบอกว่าพนักงานที่รู้สึกชีวิตสมดุลเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาทำงานมีประสิทธิภาพขึ้นนะ ตั้งใจทำงานมากขึ้นถึง 21%เลย
โห ไม่น่าเชื่อ
ครับ แล้วข้อมูลจาก Gallup ที่ Borderless AI วิเคราะห์มาอีกที ก็บอกว่าองค์กรที่ส่งเสริมเรื่องเนี้ยลดอัตราคนลาออกได้ตั้ง 45%แน่
ลดได้เยอะมาก
ครับผม แถมยังดึงดูดคนเก่งๆ ได้ดีขึ้นด้วยนะ ก็สร้างความได้เปรียบไปยาวๆเลย
พอเห็นภาพเลยค่ะว่า win-win ทั้งสองฝ่าย ทีนี้ลองกลับมาดูในบ้านเราบ้าง มีงานวิจัยของจุฬาใช่ไหมคะ ที่ศึกษา Gen Y ในหน่วยงานราชการ
ใช่ครับ ที่สนงทรัพยากรน้ำแห่งชาติ อันนั้นก็น่าสนใจ ผลเขาบอกว่า Gen Y กลุ่มนั้นน่ะ เครียดโดยรวมกลางๆ แต่ไปเครียดเรื่องเงินเยอะหน่อย
อ๋อ เรื่องเงินนี่เรื่องใหญ่ตลอดเนาะ
ครับ ส่วนเรื่องความสมดุลชีวิตการทำงานก็กลางๆเหมือนกัน แต่ด้านสังคมสัมพันธ์กลับดีนะ สูงเลย
อืม แล้วมันเกี่ยวกันไหมคะ ความเครียดกับความสมดุล
เขาบอกว่าความสัมพันธ์ทางสถิติมันต่ำนะ แต่ก็มีนัยสำคัญอยู่ดี ก็เลยมีข้อเสนอแนะว่า องค์กรควรมีนโยบายเรื่อง work-life balance ให้มันชัดๆหน่อย ปรับปรุงเรื่องประเมินผลด้วย
แต่ก็นั่นแหละค่ะ การจะสร้างสมดุลเนี่ยมันก็คงไม่ง่าย มันมีความท้าทายอะไรบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับ อย่างที่ Borderless AI ชี้ไว้ ก็เรื่องเทคโนโลยีนี่แหละ ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนต้องออนไลน์ ต้องตอบเรื่องงานตลอดเวลา
อ่าใช่เลยค่ะ เหมือนไม่มีเวลาเลิกงานจริง
ครับ แล้วก็ภาระงานที่มันดูเหมือนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ บางทีตารางงานก็ไม่ยืดหยุ่นเลย วัฒนธรรมองค์กรบางที่อีกที่ยังแบบคาดหวังให้เราทุ่มเททำงานหนัก
ๆ หรือผู้บริหารอาจจะยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่
ๆ ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน
แล้วพอจะมีทางแก้หรือกลยุทธ์รับมือบ้างไหมคะ ทั้งสำหรับตัวเราเองแล้วก็สำหรับองค์กร
ถ้าสำหรับตัวเราเองก่อนนะ ก็มีหลายวิธีที่เขาแนะนำกัน อย่างเช่น ต้องหัดตั้งขอบเขตให้ชัดเจนเลย งานคือส่วนงานส่วนตัวคือส่วนตัว
อืม อันนี้ยากเหมือนกันนะ
ยากครับ แต่ต้องพยายาม แล้วก็จัดลำดับความสำคัญงานดีๆ หาเวลาพักจริง ๆ ไม่ใช่แค่หยุดทำงานแต่หัวยังคิดเรื่องงานอยู่
ค่ะค่ะ พักคือพักจริง
ครับ แล้วก็ต้องกล้าสื่อสารความต้องการของเราออกไป หรือบางทีก็ต้องปฏิเสธบ้าง ถ้ามันเกินกำลังจริง ๆ แล้วก็พื้นฐานเลยคือดูแลสุขภาพกินนอนให้ดี
ๆ ค่ะสำคัญมากเรื่องนอนเนี่ย
สำคัญมากครับ ส่วนฝั่งองค์กรก็มีบทบาทเยอะเลย
องค์กรทำอะไรได้บ้างคะ
ก็อย่างเช่น มีนโยบายการทำงานที่ยืดหยุ่นมากขึ้นไหม อาจจะเข้าออฟฟิศสลับกับทำที่บ้าน หรือเวลาเข้าออกงานที่มันยืดหยุ่นได้
อ๋อ flexible work arrangements
ครับ หรือมีโปรแกรมส่งเสริมสุขภาพกายใจพนักงาน สนับสนุนให้คนใช้สิทธิ์ลาพักร้อนจริง ๆ ไม่ใช่มีวันเหลือบานแต่ไม่กล้าลา
ค่ะค่ะ อันนี้เห็นด้วยเลย
กำหนดขอบเขตการคุยงานนอกเวลางานให้ชัดเจน มีนโยบายที่เอื้อต่อคนมีครอบครัว และที่สำคัญมากๆ คือผู้บริหารต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย
อ๋อ ต้องทำให้เห็นเป็นตัวอย่างก่อน
ใช่ครับ ถ้าผู้บริหารยังส่งอีเมลตอนเที่ยงคืน ลูกน้องก็ไม่กล้าพักผ่อนหรอกครับ
จริงค่ะ แล้วมีประเทศไหนที่เขาทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆ เป็นตัวอย่างบ้างไหมคะ
มีครับ กลุ่มสแกนดิเนเวีย อย่างเดนมาร์ก สวีเดน พวกนี้ หรือยุโรปตะวันตก เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี แล้วก็นิวซีแลนด์ พวกนี้เขามีนโยบาย มีวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมเรื่องนี้ค่อนข้างแข็งแรง
น่าไปทำงานจังเลยนะคะ
ครับผม
กลุ่มที่แบบมันก็ซับซ้อนเนาะ อย่างในกระทู้พันทิปที่เราดูกัน เขาก็มีเถียงกันเรื่องแบบสุขภาพดีแต่ไม่มีตังค์กับมี work life balance แต่เงินเดือนอาจจะไม่พอใช้เท่าไหร่ จะเลือกอะไรดี
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยครับ มันสะท้อนความตึงเครียดระหว่างสองเรื่องนี้จริง
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบตัดสินใจยากเหมือนกันนะ
ๆ มีความเห็นหนึ่งในนั้นที่ผมว่าน่าสนใจนะ เขาแย้งว่าจริง ๆ แล้วสุขภาพที่ดีเนี่ย มันคือต้นทุนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่จะเอาไปต่อยอดหาเงิน สร้างฐานะต่อไปได้ในระยะยาว
อ๋อ มองว่าสุขภาพมาก่อนแล้วค่อยไปหาเงินทีหลังได้
ครับ ก็เป็นมุมมองที่สมเหตุสมผลเหมือนกัน
พอฟังมาทั้งหมดนี่ก็ชัดเจนเลยนะคะว่า work life balance เนี่ยมันไม่ใช่แค่แฟชั่นแล้วจริง ๆ แต่มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ต่อทั้งความสุข ความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็ความสำเร็จด้วย ทั้งของพนักงานเองและขององค์กร
ครับ การที่คนทำงานโดยเฉพาะรุ่นใหม่ ๆ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย มันกำลังบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในโลกการทำงานยุคนี้เลย
ซึ่งการจะสร้างสมดุลที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายเนาะทั้งตัวเราเองทั้งองค์กรด้วย
แน่นอนครับ ต้องอาศัยความเข้าใจ ความพยายาม ความร่วมมือกัน
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ คือในเมื่อข้อมูลมันก็ค่อนข้างชัดแล้วว่า work life balance เนี่ยมันช่วยทั้งเรื่อง productivity ช่วยรักษาคนเก่งๆไว้ได้ แล้วคนทำงานยุคใหม่ก็มองหาเรื่องนี้มากกว่าเงินเดือนซะอีก
ครับผม
บางทีคำถามที่องค์กรน่าจะถามตัวเองอาจจะไม่ใช่ว่าเราจะสนับสนุน work life balance ได้ไหม
แต่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น องค์กรเราจะอยู่รอด แล้วก็เติบโตต่อไปในโลกการทำงานยุคนี้ได้ยังไง ถ้าเราไม่สนับสนุน work-life balance อย่างจริงจัง อันนี้น่าคิดจริง ๆ ครับ